สวัสดีครับคุณครูทุกท่านยังอยู่กันเช่นเคยนะครับ กับการสร้างแบบฝึกหัดออนไลน์โดยใช้ LIVEWORKSheet นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับแบบฝึกหัดของเรา โดยการแทรกไฟล์วิดีโอจาก YouTube นะครับ หรือการแทรกลิงก์นะเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปสู่เว็บไซต์ต่างๆ รวมไปถึงการแทรกไฟล์เพลง หรือไฟล์เสียงนะครับที่เป็นไฟล์ mp3 เข้าไปในแบบฝึกหัดของเราได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการจะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นคุณครูจะต้องเตรียมก่อนนะครับ อย่างแรกถ้าเราจะแทรกวิดีโอนะครับ คุณครูก็ไปหาวิดีโอนะครับจากใน YouTube นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้สื่อการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำที่ผมได้เคยทำไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแทรกลิงก์นะเราก็ไปหาหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการให้นักเรียนไปศึกษานะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากเว็บไซต์ WikiHow นะครับ วิธีการทำเศษเกินให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะก็สามารถลิงก์มาที่หน้าเว็บนี้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนการแทรกไฟล์ mp3 นะครับ ผมจะขอแนะนำเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่สามารถแปลงตัวอักษรนะหรือแปลงคำให้เป็นไฟล์เสียงได้นะครับ ได้หลากหลายภาษาด้วยนะครับ เว็บไซต์นี้คือเว็บไซต์ Sound of Text นะครับ คุณครูก็พิมพ์ search หาใน Google ก็ได้นะครับ Sound of Text นะครับ นี่เลยนะครับ S O U N D O F T E X T นะครับ Sound of Text นี้นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงในช่อง text นี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเอาภาษาไทยนะครับผมพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ สมมุติ ซึ่งมันได้หลายภาษามากเลยนะครับ อันนี้เราลองภาษาไทยดูซิว่ามันจะพูดได้ไหมนะครับ แล้วก็มาเลือกในหัวข้อ voice นะครับ ตอนนี้มันเลือกเป็น English อยู่ ให้เราเลือกไทยนะครับ เสร็จแล้วกด submit ครับ รอสักครู่หนึ่งมันก็จะแปลงคำว่าก๋วยเตี๋ยวให้เป็นคำให้เป็นไฟล์เสียงแล้วนะครับ ลองฟังดูก่อนก็ได้นะครับ โดยการกด play
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ครับ เสร็จแล้วถ้าเราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องของเรา อ่า แล้วก็จัดหาที่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้าง Worksheet ของเราบ้างนะครับ สร้างแบบฝึกหัดเข้าไปที่ Live Worksheet เช่นเดิมครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการแทรกคลิปวิดีโอจาก YouTube ก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างหัวข้อว่าให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอใน YouTube แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ แล้วผมก็จะเว้นที่ว่างๆนี้ไว้นะครับ ที่ว่างตรงนี้จะเอาหน้า YouTube นะครับมาใส่นั่นเองนะครับ ให้เราสร้างกรอบขึ้นมาหนึ่งกรอบก่อนนะครับ สร้างกล่องข้อความขึ้นมา อ่าปึ๊บแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับขนาดอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube ครับ อ่าไปที่ YouTube นะครับ แล้วเราก็ copy link มา link คืออะไร link ก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่งเป็นอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาวางที่นี่นะครับ วางเสร็จปุ๊บ นี่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราไปดูในตัวอย่าง อ่า มันก็จะขึ้นหน้า YouTube นะ ขึ้นเป็นวิดีโอ YouTube ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับนะหน้าคลิปวิดีโอ YouTube นะ ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะได้รับชมนะ ยกตัวอย่างอ่ะลองลองกดเล่นดูนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ KruBest ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ
อ่า เป็นไงครับ นักเรียนก็จะสามารถศึกษาจากคลิปวิดีโอของคุณครู พร้อมกับทำแบบฝึกหัดไปด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ย้อนกลับไป เดี๋ยวเราจะไปแทรกลิงก์เพิ่มเติมนะครับ สมมุติว่านักเรียนดูวิดีโอแล้วเนี่ยนะ คุณครูต้องการเสริมความรู้นะครับ ให้นักเรียนคลิกตรงเนี้ยนะ คลิกตรงที่ดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วมันก็จะไปโผล่หน้าเว็บที่คุณครูเลือกไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างกล่องข้อความขึ้นมาอีกกล่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะให้คลุมตรงดูรายละเอียดเพิ่มเติมไว้นะครับ เสร็จแล้ว พิมพ์คำว่า link นะครับ link ก็คือมีตัว L I N K นะครับ L I N K แล้วก็ colon นะครับ colon แล้วทีนี้คุณครูก็ไปที่หน้าเว็บไซต์นั้นนะครับ สมมุติผมเลือกเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วเราก็ copy link หรือ copy ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับมาปึ๊บทั้งหมดเลยนะครับ กด Ctrl C ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกขวาแล้วเลือกคัดลอกก็ได้นะครับ แล้วก็ไปวางนะจะคลิกขวาแล้วเลือกวาง หรือว่า กด Ctrl V เพื่อที่จะวางก็ได้นะครับ ลิงก์มันอาจจะจะดูเกินช่องไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเวลามันแสดงผลเนี่ย มันก็ไม่ได้แสดงคำเหล่านี้ออกมานะครับ มันก็จะเป็นเมาส์ให้เรากดไปที่เว็บไซต์นั้นได้ อ่าดูตัวอย่างนะครับ อ่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีพอเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีแสดงว่า แล้วก็ไอคอนที่เป็นรูปลูกศรรูปเมาส์เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นมือและแสดงว่ามันสามารถกดเข้าไปในเว็บไซต์นั้นได้ ทดลองกดไปนะครับปุ๊บนี่มันก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ที่เราเลือกไว้นะครับ เพื่อที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าสองอย่างแล้วนะครับ มีการแทรก YouTube นะครับ แล้วก็แทรกลิงก์นะครับ ทีนี้พอนักเรียนชมคลิปแล้วนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมแล้ว ก็มาตอบคำถามนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเหมือนกับที่เคยสอนมานะครับ เป็นแบบ เป็นแบบเลือกตอบข้อที่ถูกต้องนะครับเขาถามข้อใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ผมก็ทำปุ่มให้นักเรียนคลิกได้เลยนะครับ ใช้คำสั่งคำสั่ง choose นะครับ อขออภัยครับ ใช้คำสั่ง select นะครับ select อันที่ถูกต้องนะครับ S E L I C T นะครับ select ถ้าอันนี้ <coughs> เศษส่วนอย่างต่ำ สามส่วนห้าก็ถูกต้องก็ใช้ yes นะครับ select yes อ่าอย่างเก้าส่วนสิบสองนี่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็จะ select no นะครับนะครับ ก็ทำในลักษณะนี้นะครับ หรือคุณครูจะใช้คำถามรูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็วิธีการเหล่านี้ก็เคยสอนมาแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ คุณครูสามารถย้อนกลับไปรับชมได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกดดูทีเดียวนะครับ ทีนี้มาช่วงสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้ายก็จะให้นักเรียนเนี่ยกดฟังเสียงนะครับ จากไฟล์ เอ็ม พี สาม ที่เราจะแทรกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำที่ถูกต้องจากการฟังเสียงนะ ก่อนอื่นเรามาแทรกไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ ก็ให้คุณครูทำกล่องข้อความแบบนี้นะครับ เราจะให้มันอยู่ตรงไหนนะ ก็ทำข้อกล่องข้อความตรงนั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะวางไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ ให้อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์คำว่า play เอ็ม พี สาม นะครับ play เอ็ม พี สาม ก็จะมี P L A Y แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ โคลอน นี่ แค่เราพิมพ์คำว่าตัวโคลอนเข้าไปนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องกดอะไรเลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นะ ให้เราเลือกอัปโหลด เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ขนาดจะต้องไม่เกิน ห้า เมกนะครับ ดูขนาดให้ดีๆนะ แต่ถ้าเป็นไฟล์คำพูดอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปโหลดมาจากเว็บ Sound Object นะครับ ก็จะขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับ อ่า เลือกไฟล์ เลือกไฟล์นะครับ แล้วเราก็ไปหาไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ อย่างเช่น อ่า ผมเลือกคำว่าก๋วยเตี๋ยวมานะครับ แล้วก็กดอัปโหลด อ่า ตอนนี้มันก็ยังไม่โชว์อะไร มันจะขึ้นแค่แบบนี้นะครับ ว่าเป็นชื่อไฟล์ที่มันลงรหัสมาให้ แล้วก็ .mp สาม แบบนี้นะครับ อ่า ผมทำสามข้อนะครับ เหมือนกัน สร้างกล่องข้อความ พิมพ์คำว่า play เอ็ม พี สาม colon อ่า แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ อัปโหลด อ่า คำที่สองผมเลือกมาคำว่าภาพยนตร์นะครับ แล้วก็คำที่สามจะเป็นคำว่าเข้าพรรษานะครับ นะ ทุกไฟล์นะครับ ผมก็ไปโหลดมาจากเว็บ Sound of Text นะครับ ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ คุณครูก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็ใช้ได้นะครับ ภาษาไทยก็ใช้ได้อ่า โอเค ครบ สาม ไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์คำในช่องนี้นะครับ ให้ถูกต้องนะ ให้ตรงตามเสียงที่ได้ยินนะครับ อย่างเช่น ข้อนี้ก็ต้องพิมพ์ว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราก็พิมพ์เฉลยใส่เข้าไปด้วยนะครับ เหมือนที่เคยสอนไว้เมื่อช่วง อี พี แรกๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา Copy วางได้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วคำที่สองเป็นคำว่าภาพยนตร์นะครับ นี่คือเฉลยนะครับ ถ้านักเรียนพิมพ์ถูกต้องตรงตามนี้นะครับ ก็จะได้คะแนนไปนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ไม่ถูกต้องนะผิดไปแค่ตัวเดียวเนี่ย ก็จะอาจจะไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของใบงานเราจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า อย่างแรกเลยวิดีโอจาก YouTube นะครับ เมื่อกี้ลองเล่นไปแล้วนะครับ แทรกลิงก์ก็ลองทดสอบแล้วนะครับ ทีนี้ตอบคำถามนะครับ ก็เลือกได้ตามปกตินะครับ เหมือนที่เคยทำ อ่า เสร็จแล้วมาดูในช่วงของการฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณครูลองฟังเสียงที่เราได้เลือกมานะครับ เวลาเล่นก็กดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมปุ่ม play ตรงนี้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
อ่า นักเรียนก็ฟังแล้วก็สามารถเขียนตามได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวเล็กไปก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ที่เคยแนะนำไปเมื่อประมาณ อี พี สาม นะครับ
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์
ถ้าคำไหนเขาพูดไม่ชัดนะครับ คุณครูก็อาจจะต้องเลี่ยงนะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ
เข้าพรรษา เข้าพรรษา
อ่า เสร็จแล้วก็กด finish ครับ แล้วก็ขึ้นไปดูคะแนน นี่เป็นไงครับ ก็ได้ สิบ เต็ม สิบ นะ เพราะว่าตอบถูกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการเช็คคำตอบที่คุณครูเฉลยด้วยนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ อ่า เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด เซฟ นะครับ อ่า แล้วก็ตั้งค่าอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อย ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการสร้างแบบฝึกหัดออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้เรียนรู้มาตั้งแต่แบบเติมคำในช่องว่างนะครับ เติม การเลือกตอบหลายๆอย่างนะครับ รวมไปถึงการโยงเส้นจับคู่นะครับ การลากวางอะไรต่างๆ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาแนะนำนะครับในการปรับแต่งลิงก์นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการเข้าถึงนะครับ แล้วก็สามารถส่งงานได้ง่ายขึ้น โดยการที่ไม่ต้องพิมพ์โค้ดนะครับ คุณครูไปกำหนดให้เลย ก็จะเกิดความสะดวกแล้วก็มีความผิดพลาดน้อยลงนะครับ ให้คุณครูติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ